สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะหาซื้อมาอ่านได้นะครับหรือว่าจะอ่านในโลกออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เนี่ยผักกาดหอม หยิบยกเอาเรื่องการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ ก็หยิบขึ้นมาพูด หลายประเด็นน่าสนใจ แต่บอกว่าน่าสนใจนี้ไม่ได้หมายถึงว่า น่าสนใจอย่างที่เขาพูดแล้วเนื้อหามันจะสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าสถานการณ์จริงนะครับ เพราะฟังไปฟังมาแล้วเนี่ยมันคุ้นๆว่าพรรคเพื่อไทยกับการแถลงข่าวเมื่อวานนี้เหมือนจะเป็นการไปต่อว่าทักษิณชินวัตรหรือเปล่า ตั้งคำถามว่าอย่างนี้กันแล้วกันนะครับ หัวข้อที่ผักกาดหอมให้ไว้เนี่ยคือวัดความสามารถผู้นำ หรือวัดความสามารถของผู้นำนั่นนะครับเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ตอนแรกก็ฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นการเอาใจช่วยแต่ว่าแหมพอฟังชัดๆแล้วเนี่ย มันแช่งครับแช่งชัดๆเลยเมื่อวานนี้ครับวันที่สิบสามกันยายนทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย ก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวในหัวข้อที่ว่ามองไทยมองเทศนานาประเทศมองไทยอย่างไร ไฮไลท์ของการแถลงเนี่ยมันอยู่ที่การประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกที่ประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าภาพนะครับย้ำว่าประเทศไทยนะครับจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้แหละครับ ทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยู่ดีๆก็ออกมาหยามกันบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นนายกรัฐมนตรีมาแปดปีเนี่ยนะครับเป็นนายกที่ไม่ได้เรื่องไม่มีวิสัยทัศน์เป็นเพียงรัฐบาลเผด็จการเป็นรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจมือไม่ถึงในเรื่องเศรษฐกิจการค้าระหว่างประเทศมีภาพลักษณ์ติดลบในสายตาต่างประเทศยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดมีอีก ทำลายหลักนิติธรรมนิติรัฐมีปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนมีการคุกคามผู้เห็นต่างทางการเมืองมีการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานในการแสดงออก ของประชาชนมีการจำกัด สิทธิเสรีภาพมีการเรียกคนไปควบคุมตัวโดยที่ไม่เปิดเผยสถานที่ในการควบคุมตัวไม่มีการระบุจำนวนวันเวลาในการควบคุมตัวแล้วเรียกสิ่งที่ละเมิดประชาชนนั้นว่าการปรับทัศนคติ นี่เป็นข้อกล่าวหาที่เขาหยิบขึ้นมาในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ เขาบอกว่าการได้เป็นเจ้าภาพจัดประชุมเอเปกเนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยให้ภาพลักษณ์ที่ติดลบมาตลอดแปดปีเนี่ยดีขึ้นเลยนะครับอันนี้เป็นบทสรุปปิดท้ายของการแถลงข่าวเขา เอาอย่างนี้ครับ จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรหรอกครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเป็นฝ่ายค้านนะครับเพราะฉะนั้นก็คงค้านทุกเรื่องมาโดยตลอดนั่นแหละครับค้านอีกสักครั้งหนึ่งจะเป็นอะไรไปล่ะครับทำได้ครับ ขออย่างเดียวเท่านั้นแหละว่าอย่าให้มันเหมือนเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ท่านผู้ฟังจำได้ไหมครับ ที่เสื้อแดงที่มวลชนของเพื่อไทยเนี่ยไปบุกพังการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่โรงแรม รอยัลคลิฟบีช พัทยา งานนั้นเนี่ยนะครับประเทศชิบหายเลยครับ จนบัดนี้แล้วเนี่ยนะครับจะมีใครสักคนหนึ่งไหมครับที่ออกมาขอโทษสักคำเนี่ยมีไหมครับ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย ก็ยังไม่มี หลายคนยังจำฝันร้ายในวันนั้นกันได้นะครับอลิสมันพงษ์เรืองรองซึ่งเป็นพรรคพวกของณัฐวุฒิใสยเกื้อและปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้อำนวยการครอบครัวพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละครับที่พาคนเสื้อแดงห้าร้อยกว่าคนอาวุธครบมือทั้งไม้ทั้งก้อนหินทั้งหนังสติ๊ก แถมยังมีปืนมีระเบิดควันเข้าไปอีกเนี่ยบุกไปพังโรงแรมที่ว่านี้เล่นเอาผู้นำอาเซียนหลายคนที่อยู่ที่โรงแรมนั้นเนี่ยต้องหนีเอาชีวิตรอดกันเลยทีเดียว เจ้าหน้าที่ทูตบางประเทศเนี่ยถึงกับร้องไห้เพราะว่าตกใจกลัวไงครับไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วครั้งนั้นเป็นยังไงล่ะครับภาพลักษณ์ ดีขึ้นไหมครับ เรื่องของหลักนิติธรรมเป็นยังไงบ้างครับเรื่องของสิทธิมนุษยชนเป็นยังไงบ้างครับเรื่องการคุกคามเป็นยังไงบ้างครับจัดกันเต็ม ชนิดที่ว่าอับอายไปทั่วโลกเลยทีเดียวก็เป็นเพราะว่าพฤติกรรมที่ออกมาเนี่ยมันแดงเถื่อนชัดๆนะครับ ทีนี้ก็เลยอยากจะถามไปถึงพรรคเพื่อไทยเหมือนกันถามในทางกลับกันเนี่ยแหละครับถามพรรคเพื่อไทยถามแกนนำเสื้อแดงว่าวันนี้เนี่ยพวกคุณเนี่ย รู้สึกผิดกันบ้างหรือเปล่า พวกคุณเนี่ยคิดที่จะขอโทษสังคมกันบ้างหรือไม่ อย่าบอกว่าไม่ผิดนะครับ แค่ไปชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาลอภิสิทธิ์ลาออกเท่านั้นนะครับอย่าบอกแค่นั้นนะครับเพราะว่ากรณีนี้เนี่ยมันมีคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยแปะหน้าผากคนที่ทำผิดอยู่แล้วนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลฎีกาได้พิพากษาจำคุกอริสมันพงษ์เรืองรองกับพวกอีก สิบสอง คนเป็นเวลา สี่ ปี แต่สุดท้ายก็หนีครับหนีไปตามเส้นทางธรรมชาติตามฟอร์มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะพูดเรื่องการสร้างความชิบหายให้กับประเทศด้วยการล้มเวทีประชุมนานาชาติ พรรคเพื่อไทยคนเสื้อแดงทำมาก่อนแล้วล่ะครับ ยิ่งพอไปฟังพรรคเพื่อไทยเขาแถลงข่าวทุกครั้งก็ต้องหยิบเอาอดีตมาเปรียบเทียบทุกทียังอดไม่ได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่เอามาแถลงข่าวเนี่ยดูไปดูมาเนี่ยมันคลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับจะทำให้คนแถลงเนี่ยดูชาญฉลาดมากขึ้น แต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ระบอบทักษิณเนี่ยเคยทำมาแล้วทั้งสิ้นแหละครับ ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือคำแถลงของคนที่ชื่อว่าพิชัยนริพพันธ์นี่เป็นระดับหัวของทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยเลยนะครับจบปริญญาเอกด้วย พี่ชัยบอกว่าอย่างนี้ บอกว่ารัฐบาลเนี่ยขาด rule of law ต้องยอมรับความจริงว่าระบบยุติธรรมของไทยในสายตาต่างประเทศเนี่ยมันดูย่ำแย่ จากหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ความน่าเชื่อถือของไทยเนี่ยลดต่ำลงไปเพราะฉะนั้นต้องหาทางปรับแก้เรื่องนี้ เศรษฐกิจไทยขยายตัวต่ำที่สุดจนกลายเป็นคนป่วยของเอเชียไปแล้วตั้งแต่ก่อนมีการระบาดของไวรัสโควิดแล้วก็ป่วยหนักยิ่งขึ้นเมื่อเกิดวิกฤตการณ์ไวรัสโควิดทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่เป็นที่สนใจของต่างประเทศอีกทั้งความเหลื่อมล้ำของไทยก็ยังมีสูงสุดอีกด้วย เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวช้าที่สุดหลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปแล้วเศรษฐกิจของประเทศต่างๆเนี่ยก็ฟื้นตัวกันอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่ตกลงมาแต่เศรษฐกิจไทยเรากลับฟื้นตัวช้ายังไม่ถึงที่ตกลงมาสักทีหนึ่ง ระบบราชการเนี่ยล้าสมัยเป็นอุปสรรคในการทำธุรกิจควรจะต้องเปลี่ยนเป็น Digital Transformation ปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันก็มีเพิ่มมากขึ้นจนทำให้นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขาเอือมระอากันต้องกำจัดการคอร์รัปชันให้ได้ โครงสร้างพื้นฐานไม่ได้มีการพัฒนาเลยโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลซึ่งทำให้อันดับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยเนี่ยตกลงไปรถไฟความเร็วสูงเชื่อมจีนลาวแต่มาไม่ถึงไทยต้องรีบแก้ไขปรับปรุงกัน เรื่องของอุตสาหกรรมที่มีอยู่เนี่ยก็เริ่มที่จะล้าสมัยไม่มีอุตสาหกรรมต้นน้ำที่สำคัญสำคัญสำหรับอนาคตเลยเช่นไมโครชิปเช่นแบตเตอรี่อย่างนี้ต้องรีบเร่งให้เกิดขึ้นจริงๆ เป็นเพราะว่าผู้นำเนี่ยขาดวิสัยทัศน์ไม่สามารถที่จะนำพาประเทศให้พัฒนาต่อไปได้อีกทั้งยังเป็นผู้นำที่สืบทอดอำนาจจากการปฏิวัติ นี่คือคำพูดของพิชัยนริพพันธ์สำเร็จการศึกษาปริญญาเอกแล้วก็เป็นทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย มีคำถามครับ ผักกาดหอมเนี่ยถามว่าถามจริงๆนะครับ ได้ติดตามผลงานของรัฐบาลกันบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย อ่ะลองไล่เรียงอย่างนี้กันแล้วกัน ไอ้คำว่าขาด rule of law เนี่ยมันจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่ศาลพิพากษาแล้วมันไม่ถูกใจพวกคุณกันแน่ ไอ้เรื่องเศรษฐกิจแย่ทั่วโลกเพราะว่าโควิดเนี่ยอันนี้จริงครับ แต่อาจจะแย่กว่านี้ก็ได้ถ้าหากว่าเพื่อไทยเนี่ยเป็นรัฐบาลเพราะอะไรเพราะว่าวิธีการจัดการโควิดของรัฐบาลนี้ เพื่อไทยค้านทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นประเด็นอะไรก็ตาม ส่วนเรื่องโกงเนี่ยโกงมากขึ้นอันนี้ชัดเจนครับเพราะว่าทำให้เรานึกถึงสมัยทักษิณลองเปรียบเทียบดูกันแล้วกันนะครับส่วนเรื่องโครงสร้างพื้นฐานไม่ได้มีการพัฒนาในถามที่จริงนะครับไปอยู่ไหนมาครับ ควรจะไปศึกษาข้อมูลก่อนที่จะออกมาแถลงข่าวนะครับว่ารัฐบาลนี้เนี่ยเขาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไปมากที่สุดแล้วนะครับไม่เชื่อก็ลองนับรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครดูก็ได้ว่าเกิดมาแล้วกี่สายต่อกี่สาย ยิ่งโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยทำไมเราถึงได้มี อี อี ซี ที่เป็นแหล่งนวัตกรรมของประเทศล่ะครับอันนี้แหละครับเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลหรือเปล่า ทำไมถึงต้องลงทุนรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมสามสนามบินเข้าหากันเขาทำไปเยอะแล้วครับ ส่วนไอ้เรื่องผู้นำขาดวิสัยทัศน์ก็ว่าไปนะครับเพราะว่าสิ่งที่วัดกันเนี่ยมันคือผลงานไปดูเขาวัดกับระดับโลกเขาวัดเนี่ยจะเห็นชัดเจนกว่านะครับ โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ดี พี เนี่ยเขาได้มีการเปิดเผยรายงานการพัฒนามนุษย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่สี่ในอาเซียนที่ได้รับการปรับระดับการพัฒนามนุษย์อยู่ในระดับที่สูงมาก เดี๋ยวจะมีการเปรียบเทียบนะครับว่าระหว่างรัฐบาลประยุทธ์กับรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยต่างกันยังไง เขาให้คะแนนเราอย่างนี้ครับ สิงคโปร์เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสามเก้า บรูไนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสองเก้า มาเลเซียอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์สาม ของไทยเราอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ นี่คือกลุ่มที่ขยับขึ้นไปเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปไปดูว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ ประเทศไทยเราอยู่ในระดับไหนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไทยอยู่ในระดับกลางๆเท่านั้นนะครับ ปีนี้รัฐบาลประยุทธ์ไทยอยู่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ แต่เมื่อปี ห้าสี่ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ประเทศไทยเราอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปดสอง นี่ไม่ได้มั่วนะครับ ไม่ได้เขียนแบบมั่วเอาเองเหมือนกับที่พรรคเพื่อไทยเขาแถลงข่าวนะครับไม่ใช่ไม่ได้ใส่อารมณ์ไม่ได้ใส่ความรู้สึกอะไรทั้งสิ้นแต่นี่เป็นข้อมูลที่ฝรั่งหัวแดงเนี่ยเขารวบรวมตัวเลขแล้วก็ทำสถิติออกมานั่นแหละครับเพราะฉะนั้น คิดดูเองครับ